بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาฮิดายะห์ตอฟิกแก่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า จงมีแด่พี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮฺและวันสิ้นโลกที่รักและเคารพทุกท่าน อัลฮัมดุลิลลาห์ครับท่านพี่น้องครับ การดำเนินชีวิตของผมและของท่านพี่น้องเนี่ย ก็ถ้าเรามานั่ง ไล่เรียงหรือเทียบเคียงกัน สิ่งที่เป็นอาดะห์สิ่งที่เป็น สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ก็คือจะไม่ต่างกันตรงที่ว่า ตื่นเช้ามาก็ปฏิบัติศาสนกิจก็คือกระทำอามัลอิบาดะห์ แล้วแต่ว่าจะมากหรือน้อย หลังจากนั้นเราก็ไปทำในสิ่งที่เรียกว่าเป็นหน้าที่เรียนหนังสือหรือสอนหนังสือหรือทำงาน กลางคืนกลับมาก็คือ เราจะมีการนอน เราจะมีการพักผ่อน ชีวิตของเราเนี่ยก็คือของผมและของท่าน ก็ความเป็นมนุษย์นะท่านพี่น้องก็จะเหมือนกันแบบนี้แหละ ตื่นเช้ามาก็คือทำงานรับประทานอาหารอะไรต่างๆนานาแล้วก็จะมีวันหยุด แต่การใช้ชีวิตอยู่ของเราเนี่ยท่านพี่น้อง ถ้าเราคิดว่าเราจะใช้ และปฏิบัติแบบที่มันเป็นๆอยู่แล้วโดยไม่ได้มีการทบทวนไม่ได้มีการตรวจสอบเนี่ย มันจึงเป็นเรื่องที่อาจจะขาดทุนในภายหลัง วันนี้ท่านพี่น้องครับ ขออนุญาตนำคำเสนอของท่านอิหม่ามซะมัรกอนดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ที่ท่านได้นำมากล่าวไว้ในตำราของท่านก็คือตัมบีฮุลกอฟิลีน เตือนสติผู้ที่หลงลืมเตือนผมด้วยและเตือนท่านพี่น้อง ผู้ที่ศรัทธาและรักในการที่จะปฏิบัติตามหลักการของอิสลาม ท่านได้กล่าวไว้อย่างนี้นะครับว่า นำคำพูดของบุคคลหนึ่งที่เป็นอุทาหรณ์และเป็นคำสอนที่ดีให้กับเราว่า การนอนเนี่ยท่านพี่น้องครับ สามการนอนต่อไปนี้เนี่ยเป็นการนอนที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงกิ้วทรงโกรธ และก็การกระทำสามอย่างที่คู่กับการนอนที่ท่านกล่าวไว้พร้อมกันก็คือว่าการหัวเราะ หรือการขำขันนะท่านพี่น้องครับสามประการต่อไปนี้ก็เหมือนกันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงโกรธ วันนี้เรามาดูเรื่องของการนอนก่อนท่านพี่น้องครับ ถามว่าทุกวันนี้เนี่ย ที่ผมกล่าวมาข้างต้นว่าผมกับท่านพี่น้องก็ไม่ต่างอะไรกันก็คือนอน ถ้าเป็นวันหยุดหรือเป็นวันที่เรียกว่าเป็นวันหยุดประจำสัปดาห์เป็นวันหยุดนักฤกษ์หรือว่าเป็นหยุดวันนักฤกษ์ เราก็อาจจะบอกว่าเป็นวันนี้เป็นวันที่มีการพักผ่อน บางคนก็อาจจะนอนตอน9 โมงบางคนอาจจะนอนตอน10 โมงบางคนอาจจะนอนหลังจากละหมาดบ่ายแล้วเนี่ยเรามาดูว่าวันนี้เรานอนกันเนี่ยท่านพี่น้องครับมันมีนอนอะไรบ้างที่ว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงโกรธ การนอนที่หนึ่งท่านพี่น้อง อันนามุอินดะมัจลิซิซิก เราไปนอนในที่ที่เขามีการซิกเกต การซิกเกตตรงนี้ท่านพี่น้องก็ต้องเข้าใจว่าที่ที่มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้า เหมือนกับเราไปมัสยิดนะท่านพี่น้องครับเราจะเห็นคน หลายๆคนเนี่ยเขานั่งอ่านอัลกุรอานกัน มีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้ามีการนั่งทบทวนชีวิตของตนเอง หรืออาจจะมีการกล่าวซุบฮานัลลอฮ์หรือลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ซุบฮานัลลอฮ์วะบิฮัมดีซุบฮานัลลอฮิลอาซีม ก็แล้วแต่เขาจะปฏิบัติหรือทำอะไรก็ตาม หรือมัจญลิสอัซซิกก็คือว่าแม้กระทั่งว่าเป็นการเรียนรู้ก็ถือว่าเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์เป็นการทบทวน ดังนั้นเมื่อเป็นการ ที่เราจะไปปรากฏตัวอยู่กับเขา อาจจะใช้เหมือนกับสุภาษิตภาษาไทยอาจจะใกล้หรือคล้ายเคียงนะครับแต่คงไม่ใช่เนี่ยก็คือว่า มือไม่พายแต่เอาเท้าไปราน้ำ เขากำลังมีการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าคนนั้นอ่านกุรอานซูเราะห์วากิอะห์คนนี้อ่านยาซีนคนนี้อ่านตะบาคนนี้อ่านต้นที่เขากำลังเรียงไปทีละหน้าทุกวันเนี่ย แต่เราเป็นคนที่ไปนอนแล้วก็แบบอะไรครับยืดเท้าแล้วก็ไม่สนใจอะไรกับใครหรือบางทีนอนคุยหรือนอนหลับเลยเนี่ย แบบนี้เป็นที่ที่ไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง ดังนั้นเราจะทำอย่างไร เราเป็นผู้ที่มีตักวาเราเป็นผู้ที่มีความยำเกรง เราต้องไม่ปฏิบัติตนแบบนั้นอันนี้คือประการที่หนึ่ง ประการที่สองก็คือว่าวันเนามุบะอดศอลาติลฟัจรีวะกับลัลอิชาอัลอาคิเราะห์ ท่านพี่น้องครับนอนหลังจากละหมาดฟะญัร บางท่านอาจจะบอกว่าเมื่อคืนนอนดึก นอนก็จะถึงบ้านก็ตีหนึ่งทำงานก็จะเลิกก็ตีสองหรือบางท่านอาจจะเป็นยามรักษาการก็คือกว่าจะนอนทนรอละหมาดซุโบฮ์บางท่านอาจจะใช้คำพูดว่าก็ดีแล้ว แล้วจะให้ผมนอนตอนไหนถ้าหากว่าผมไปพูดแบบนี้ว่านอนหลังละหมาดฟะญัรก็คืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงกฎ ท่านพี่น้องครับในอายะห์กุรอานวะญะอัลนัลไลละลิบาซาวะญะอัลนันนะฮารมะอาชา ในซูเราะห์อันนะบะก็คือในยุซอัมมาท่านพี่น้องที่เราอ่านกันว่าอัมมะยะตะซาอะลูน อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าได้ให้กลางคืนเป็นกลางคืนที่มีสภาพที่แบบเรามีผ้าห่มเนี่ยก็คือหมายความว่าเป็นกลางคืนเป็นเวลาที่เราควรจะนอน แล้วก็ในกลางวันนั่นก็คือมหาชาเป็นเวลาที่เราทำหมากิน แต่ทุกวันนี้เรากลับกันท่านพี่น้องผมขออนุญาตนะก็คือนำเสนอว่าเช่น เราอาจจะบอกว่าเราเห็นคนขับแท็กซี่เนี่ย เขาไม่สะดวกกับการขับกลางวันเขาไม่ชอบแดดมันร้อนเขาไปขับกลางคืนเขาดูสบายกว่า เราไปพลิกตัวเราเองว่าเขาเคยนอนกลางวันแต่ เขาทำงานกลางวันเราไปนอนกลางวันแทนเขานอนกลางคืนเราไปทำงานกลางคืน หรือบางทีเราไปเป็นยามเราอาจจะบอกว่าไม่เป็นไรเราทำได้หรือบางคนท่านพี่น้องทำงานกลางวันด้วยไปอาสาเป็นยามกลางคืนเพราะค่าใช้จ่ายเลี้ยงดูไม่พอเนี่ยก็เห็นใจแล้วก็เข้าใจว่าคนที่ตก ทุกข์ได้ยากหรือว่าอยู่ในภาวะคับขันหรือลำบากกับการที่จะต้องใช้เงินเรื่องของลูกเรื่องของหนี้สินเนี่ย มันก็ลำบากอยู่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยท่านพี่น้องครับเหตุผลทำไม <coughs> จึงไม่ควรละหมาดหลังจากละหมาดสุนัตจึงไม่ควรนอนหลังจากละหมาดฟะยัด เพราะในละหมาดฟะยัดเนี่ยท่านพี่น้องครับมันเป็นเวลาที่มีบารอกัต และเป็นเวลาที่ท่านพี่น้องถ้าเราจะดูเนี่ย <coughs> มันจะเห็นความต่างกันเดี๋ยวผมขออนุญาตกล่าวถึง3ประการก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูฮิกมะห์ของมันแต่ละข้อ <coughs> ฉะนั้นข้อหนึ่งเมื่อกี้ได้กล่าวมาแล้วว่านอนในที่ที่เขามีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ สองเราไปนอนในขณะที่เราละหมาดฟะยัดเสร็จแล้วเราก็ไปนอนหรือนอนก่อนที่เราจะละหมาดอิชา เราจะได้ยิน นอนก่อนก็ได้อิชามันยาวอิชามันดึกเดี๋ยวคุยกันท่านพี่น้องครับประการสุดท้ายก็คือว่าวันเนามุฟีศอลาติลฟะรีฎอฮ์ เที่ยง 12.15 ก็คือเที่ยง15นาทีสมมติอาซานเนี่ยมันเที่ยง20เราไปนอนก่อนเที่ยงอย่างนั้นแหละรู้ว่าเดี๋ยวเขาก็จะละหมาดนะท่านพี่น้องครับหรือตัวเราเนี่ยยังไม่ได้ละหมาดแล้วเราก็ไปล้มตัวลงนอนเนี่ยสามการนอนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงโกรธ คราวนี้มาดูท่านพี่น้องครับลองมาฟังเหตุผล ทำไมนอนในที่ที่อะไรครับเขามีการรำลึกถึงอัลลอฮ์ มันไม่ควรนอน ก็หมายความว่าเขากำลังรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าจะเป็นการอ่านอัลกุรอานจะเป็นการซิกเกตจะเป็นการ นั่งอยู่ในมัสยิดหรือที่บ้านก็ตามหรือจะเป็นมุศอลลาอะไรก็ตามเนี่ยท่านพี่น้องคิดว่ามันดูภาพออกมาดีไหมอ่ะ ในความรู้สึกของมนุษย์เนี่ยท่านพี่น้องครับเราก็อาจจะบอกว่าเรารับไม่ได้ เขากำลังนั่งอ่านกุรอานคนนี้ก็อ่านคนนี้ก็อ่านอีกต้นหนึ่งคนนี้ก็อะไรครับเป็นบรรยากาศที่เรียกว่าในมัสยิดนะเป็นมัจลิสของการซิกเกตเป็นที่ที่การซิกเกตแต่ท่านไปนอนเปิดพัดลมแล้วก็อะไรครับทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นอนหลับเฉยเลยเนี่ย ผมว่ามันไม่เหมาะ แต่คำพูดที่ถูกกล่าวไว้ในของหนังสือของท่านอิหม่ามสมัตกอนดีรอฮิมุลลอฮ์ก็คือว่าเป็นการนอนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าทรงโกรธ ประการที่สองที่บอกว่าต้องพูดยาวหน่อยก็คือว่านอนหลังละหมาดซุบฮี ท่านพี่น้องไปดูนะ ในหะดีษเนี่ยที่บอกว่า เวลาเช้าเนี่ยท่านพี่น้องครับเวลาหลังฟัญัรเนี่ยเป็นเวลาที่มีบารอกะห์หรือบารอกะห์จะอยู่กับเวลาเช้า มุสลิมเราเนี่ย เช้าก็ไม่ตื่นอยู่แล้วมันเป็นเรื่องที่แปลก อันนี้เราไม่พูดถึงคนไม่ตื่นนะเราพูดถึงว่าคนที่ตื่นนะท่านพี่น้องครับ สุนัตหลังจากอะไรครับหลังละหมาดจากซุบฮีแล้วเนี่ยหลังจากละหมาดสุนัตฟะญัรแล้วเนี่ยหลังจากละหมาดซุบฮีแล้วเนี่ย ให้อ่านอัลกุรอานเป็นเวลาที่ดีที่สุด ให้ทำมาหากินกันเป็นเวลาที่อะไรครับมีบารอกัตมากที่สุด ให้เรานั่งซิกเกตแล้วก็จนกระทั่งอะไรครับรอละหมาด สุนัตอิชรอกก็ถือว่าอะไรครับเป็นการกระทำที่ประเสริฐนั่งเอียติกัฟในมัสยิดแล้วก็รออิชรอกรอตะวันขึ้นแล้วก็ทำการละหมาดสุนัตนั่นก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐ ที่พูดมันก็มารวมกันสองข้อว่า คนที่ท่านพี่น้องเห็นไหมล่ะเวลา นอนน่ะนอนหลังละหมาด สุนัตฟะยัดเนี่ย นอนหลังจากละหมาดฟัดดูก็คือว่าเราละหมาดสุนัตฟะยัดแล้วแล้วเราก็ละหมาดซุบฮีแล้วเนี่ย บางคนต้องการจะละหมาดอิชรอกแต่นอนอยู่ในมัสยิด ถามว่าเป็นการกระทำที่ดีไหมท่านพี่น้องท่านพี่น้องไปดูหะดีษให้ดีนะในหะดีษที่บอกว่าใครก็ตามที่ละหมาดฟัรดูซุบฮีเสร็จแล้วแล้วเขาก็นั่งรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าก็คือซิกเกต แล้วก็รอในการที่จะให้อะไรครับให้ตะวันขึ้นหลังจากนั้นประมาณ15หรือ17นาทีก็ทำการละหมาดอิชรอกแต่ตัวเขาในอิอติกัฟอยู่ในมัสยิด แล้วก็เพื่อต้องการจะให้มันเชื่อมกันก็คือมีจิตใจที่ผูกพันกับมัสยิดว่ามุอัลลักบิลมัสยิดก็คือว่าหัวใจเขาเนี่ยผูกพันกับมัสยิดไม่อยากจะออกจากมัสยิดเร็ว มาละหมาดซุบฮีกว่าจะออกจากบ้านเดินมาถึงที่มัสยิดละหมาดแค่2 รอกาตเองมันดูกระไรอยู่ เราจะไม่ใช่คนมุนาเฟกที่มาถึงมัสยิดแล้วก็ลุกลี้ลุกลนเพื่อที่จะออกจากมัสยิด แต่มุสลิมมุมินผู้มีตักวาคือมามัสยิดแล้วมาให้เร็วก่อนอาซานอาซานเสร็จแล้วละหมาดเสร็จแล้วสุนัตเสร็จแล้วนั่งอ่านกุรอานนั่งซิกเกตมามักริบรออิชามาซุบฮีรอที่จะละหมาดอิชรอกถ้าเราไม่ได้ทำงานหรือในอาทิตย์หนึ่งก็ควรจะมีสักวันหนึ่งกับการรออิชรอก แต่เราจะเห็นมุสลิมเราบางคนที่บอกว่าเป็นคนที่มีตักวาเป็นคนที่มีอีหม่าน ละหมาดซุบฮีเสร็จแล้วท่านพี่น้องครับนอนเลย นอนยืดเท้าเลยท่านพี่น้องครับหรือนั่งคุยกันเลย นั่งคุยน่ะก็ไม่ดีอยู่แล้วนี่นอนเลย แล้วเสร็จแล้วก็คือรอคนมาปลุกเพื่อจะละหมาดอิชรอกอย่างเนี้ย ไม่ได้เป้าตามหะดีษที่ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกไว้ท่านต้องนั่งซิกเกตท่านจะนั่งฟังการเรียนการสอนท่านจะคุยกันเรื่องศาสนาท่านจะมีการอ่านกุรอานมีฮัลกอกุรอานอะไรก็ได้แต่ไม่ใช่นอน แล้วท่านพี่น้องดู100 คนนะเขาอ่านกุรอานเขานั่งซิกเกตเขามีการเรียนการสอนกันแต่ท่านไปนอนอยู่คนเดียวท่านโดน2ข้อเลย นอนในที่ที่เขามีการซิกเกต นอนหลังจากละหมาดเลยครับสุนัตหลังจากละหมาดฟัรดูซุบฮีแล้วอันนี้ไม่สมควรและที่ผมบอกทำไมไม่ควรนอนหลังละหมาดสุนัต ฟะญัรหรือหลังละหมาดซุบฮี ท่านพี่น้องไปดูสิคนที่ทำมาหากินทุกวันนี้เจริญและประสบความสำเร็จนะ ขออนุญาตนะท่านพี่น้องนะขอชื่นชมก็คือว่าลูกหลานคนจีนนะ แล้วคนจีนที่ร่ำรวยทุกวันนี้นะท่านพี่น้องส่วนหนึ่งนะถ้าเราเข้าใจให้ดีเนี่ยเขาเอาเวลาที่ท่านนบีทรงบอกไว้นบีมุฮัมมัดนั้นเราะห์มะตัลลิลอาลามีนอัลลอฮ์ส่งมาให้กับประชาคมโลกทั้งหมดนบีมุฮัมมัดส่งลงมาถูกส่งลงมาเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครจะนำคำสอนของท่านไปปฏิบัติ แต่การที่จะได้รับสิ่งที่ดีงามอัลลอฮ์ทรงเราะห์มานอัลลอฮ์ทรงเมตตาและอะไรครับปราณีกับบุคคลทุกทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นมนุษย์หรือเป็นสัตว์ ดังนั้นคนจีนเราจะเห็นว่าทำไมเขามีรถป้ายแดงทำไมเขามีรถป้ายรถ คันใหญ่ทำไมมีบ้านสวยงาม ส่วนหนึ่งท่านพี่น้องคนจีนเขาตื่นเช้าแล้วเขาทำงาน แล้วเขาอาจจะไปมีการพักผ่อนตอน9 โมงหรือหลังจากบ่ายโมงหรือไม่พักผ่อนก็นอนทีเดียวตอนกลางคืนแต่นอนหัวค่ำไม่ได้ดูอะไรครับ รายการยาว เนี่ยคือมันจะมีชีวิตที่ต่างกันแล้ว ดังนั้นเราบอกว่าถ้าเราทบทวนตัวเราเองการนอนของเราก็มีส่วนหรือบางคนบอกว่าละหมาดอิชาเนี่ยเดี๋ยวค่อยละหมาดดึกๆใกล้ๆซุบฮีเลย ผมไปเรียนตอนอยู่ที่มะดีนะห์ในวิชาฟิกท่านพี่น้องมีอยู่ประเด็นหนึ่งมัสอะละห์หนึ่ง เขาบอกว่า ละหมาดอิชาที่เลยเที่ยงคืนไปแล้ว ถือว่า ไม่อนุญาต เพราะเราเรียนกันไปก็คือละหมาดอิชาก็คืออะไรครับหลังจากละหมาดมักริบก็คือไปก่อนละหมาดซุบฮีนั่นคือเวลาของอิชา แต่ที่นครมะดีนะห์มี มัสอะละห์นี้ประเด็นนี้อยู่ประเด็นหนึ่งตรงที่ว่าละหมาดอิชาถ้า มีทัศนะหนึ่งก็คือว่าถ้าเลยเที่ยงคืนไปแล้ว ไม่ถือว่าเป็นการละหมาดอิชา ดังนั้นเราจะทำอย่างไรล่ะเราก็ควรที่จะอะไรครับ นอน กับละหมาดเนี่ยอย่างไรอย่างไรก็ให้ละหมาดก่อน อย่าไปนอนแล้วก็บอกเดี๋ยวตื่นแล้วถ้าท่านไม่ตื่นล่ะถ้าท่านตายไปเลยท่านพี่น้องนั่นคือการปฏิเสธละหมาดนะ และประการสุดท้ายที่บอกว่าการนอนในขณะที่มีการละหมาดฟารีฎอฮ์ก็คือฟัรดู ท่านยังไม่ได้ละหมาดบ่ายเลยท่านมานอนท่านยังไม่ได้ละหมาดอัสรีเลยท่านนอนท่านเพลียท่านกลับมาจากทำงานท่านละหมาดมักริบก็ยังไม่ได้ละหมาดนอนเลย นอนโดยทิ้งละหมาดฟัรดูท่านพี่น้องถึงแม้ว่าท่านตื่นมาละหมาดทันในเวลาหรือท่านตื่นมาเพื่อจะทำการก่อดอชดใช้เนี่ยท่านพี่น้องมันเนียดก็ไม่ดีตั้งแต่ต้นแล้ว ถึงเวลาแล้วท่านพี่น้องครับที่เราควรจะดูว่าเรานอนกันอย่างไร ลูกหลานของเรานอนกันอย่างไรและมีคำกล่าวไว้คำหนึ่งก็คือว่าการนอนหลังจากละหมาดอัสรีแล้วเนี่ย อุลามะที่กล่าวไว้ในตำรับตำราก็คือว่าไม่สมควรอย่างยิ่งกับการที่จะนอนหลังละหมาดอัสรี ดังนั้นนี่คือสิ่งที่นำคำพูดของท่านอิหม่ามซะมัรกอนดีรอฮิมะฮุลลอฮ์ มาเตือนตัวผมและเตือนพี่น้องว่าเราควรจะทบทวนและเราควรจะดูว่าการนอนนั้นนอนอย่างไรแล้วก็ควรจะนอนเวลาไหนเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับผู้ที่มีตักวามีความยำเกรงเราอย่าเรียกว่านอนกันอย่างเดียวอยากจะนอนเมื่อไหร่ก็ได้มันเป็นสิทธิ์ของเรานั่นถือว่าเป็นความคิดที่เรานั้นยังไม่รู้จักว่าผู้มีตักวาจะทำอย่างไรก็ขอดุอาต่ออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเจ้าที่ท่านได้ฟังได้ยินก็ขอให้นำไปคิดและก็นำไปปฏิบัติและบอกคนอื่นต่อด้วยเถิดวะศ็อลลัลลอฮุอะลาซัยยิดินามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน